ดีครับ ตอนนี้เวลาหกโมงสี่สิบห้า พรุ่งนี้จะพาน้องเปาไปหาหมอ นี่ครับ ขนของในร้าน เก็บ โอ้ไม่ใช่ค่ะ ขนของเก่าไปขาย อันไหนที่เป็นเงินตอนนี้ทำ ดีกว่าทิ้งไปเฉยๆ นี่ไปขายหลายรอบแล้วนะคะ ถ้าแถวบ้านมารับซื้อก็จะถูกหน่อย เราก็จะได้น้อย เราไปขายเองเราก็จะได้ได้เยอะหน่อย นี่นะคะ อืม งานอาชีพของเก่าก็มาค่ะ มานะคะ นี่ค่ะ มัด นี่ได้แค่นี้นะว่าเมื่อกี้รถเข็นอยู่ อืมนั่งรถเข็นอยู่ นะคะ นี่ค่ะ ดู ดูช่องตรงนี้ ไฟโซลาร์เซลล์ ฟ้าก็ครึ้มเหมือนฝนจะตก นี่ค่ะ เยอะนะ ทั้งเหล็กทั้งอะไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปขายจะอันนี้อีกทีนะคะ นะคะ ก็จะเป็นขวดโน่นค่ะพี่เปาอยู่โน่น พี่เปาโบกมือบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย ทำอะไรอยู่ครับ หลังจากเขากินข้าวนะครับ ทำอะไรบอกเพื่อนๆสิ กินขนมอะไร ดูค่ะข้าวเขากินเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไหนโชว์สิ แซ่บไหมรสเนี้ย มันแซ่บมากใช่ไหม โอเค ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ